สวัสดีกันด้วยนะก็ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม osu! Mania ครับผม ก็ทีนี้ก็จะเป็นเกมจังหวะดนตรีนะฮะก็ เล่นกันได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ นี่ก็จะเป็น osu นะฮะก็สามารถเล่นได้แบบคนเดียวกับสองคนนะฮะ สองคนนี่ก็จะเป็นแบบ เล่นออนไลน์กันได้นะฮะ แบบไม่ได้เล่นในบ้านนะแบบทั่วโลกนะฮะก็ ต่างประเทศเขาก็เล่นกันนะฮะโอเค เราก็จะมาเล่นคนเดียวก่อนนะฮะ part ที่สองเราก็จะมาเล่นหลายคนกันนะฮะก็เล่นคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เพลงก็อาจจะดังนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ได้นะครับ
羽ばたいたら
โอเคนะนี่ก็จะเป็น
戻らな
เอาไว้เลือกเพลงนะฮะ
いと言って
เพลงก็จะมีหลายแบบมากครับ
目指したのは
ซึ่งเพลงที่เราจะเล่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น
青い青い追いかけて羽ばたい。
เอาเพลงนี้แล้วกันนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ดีเสียงเพลงหน่อยดัง โอเคนะครับผม
What is my destination?
ไป เปิดเสียงนิดหน่อย มันเบาอ้าวอะไรวะ
Spinning too fast, I
โอเคก็จะมันจะมีหลายแบบนะให้เลือกนะ ก็จะมีแบบ osu! Mania กับ osu เฉยๆนะ osu เฉยๆนี่ก็จะเป็น แบบกดปุ่มนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเปียโนนะ เรียกว่า osu! Mania นะฮะ โอเคมาเล่นกันเลยนะฮะ ติดตามชมได้ ง่ายนะ อันนี้ผมเล่นถนัดกว่านะ osu ปกติมันยากนะ ก็เล่นไปนะฮะ เพลงนี้ก็ความยาวก็นานอยู่นะฮะ ผมจะเล่นเพลงนี้ก่อนนะเพลงหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยไปเล่นเพลงใหม่นะ โอเคก็เล่นไปนะฮะ ยังไม่ปิดเลยนะฮะ ข้างๆก็จะมีสถิตินะฮะ เอาไว้ดูนะฮะว่าคนไหนทำสถิติได้เยอะที่สุดนะ เกมนี้ก็จะมีคะแนนด้วยนะฮะ คะแนนก็อยู่ด้านขวามือนะข้างบนสุดนะ ตอนนี้ผมได้700,000กว่านะฮะเฮ้ย 600,000อยู่700,000แล้ว โอเคนะ ก็จะมีตารางคนที่ได้ที่1ที่2อะไรพวกนี้นะ
Baby, what you do, what you do, what you do to me makes me wanna be somebody I'm not. Every time you do what you do, what you do to me, take your chance, boy, ready or not. Baby, what you do, what you do, what you do to me makes me wanna be somebody I'm not.
ก็อัดไปนะ
Every time you do what you do, what you do to me, take your chance, boy, ready, ready or not.
โอเคจบแล้วนะสำหรับเพลงนี้นะ เพลงที่2นะก็จะเป็นเพลงสุดท้ายนะเพราะผมมีเวลาอัด น้อยมากนะ10 นาทีเองนะก็ ต่อไปเอาเพลงนี้แล้วกันนะ เอาเพลงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมบอกฮะเพลงมันจะมีมอดเอาไว้ปรับอยู่นะฮะก็ปรับไปนะฮะ มันจะทำให้ มันจะมีหลายปุ่มนะโอซูมาเนียนะฮะจะมี7ปุ่มนะแต่ผมเล่น4ปุ่มนะผมใช้มอดนะฮะ เหลือสักอย่างนี่แหละ <coughs> ปรับให้เหลือ4ปุ่มนะที่จริงมี7ปุ่ม อันนี้ก็ยากมาก อันนี้ผมขึ้นมาผมไม่ไหวนะ ยาก ก็ขอขึ้นมา โอเคฮะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะ เพลงนี้มันผมก็ได้หมดเวลาแล้วนะ เอาเล่นอีกประมาณสักนิดหน่อยแล้วกัน เอาประมาณ ทีนะ ไม่ค่อยมีปัญหา โอเคก็ ยากนะเพลงนี้ เกมนี้ยากมากฮะก็ ปวดหัวเลยอะใครที่เล่นเก่งก็ยังน่าจะเล่นได้นะ ต่างประเทศยังเล่นได้นะ ไทยเราก็ ไม่รู้นะยังไม่ได้เล่นได้ อ่ะก็จบแล้วนะ นี้จบเมื่อไหร่ก็จบคลิปนี้นะ เพลงมาแล้วปะ จบแล้ว โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวP2เราจะมาเล่นหลายคนกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ติดตามคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ